สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ MT Trader Channel ครับ วันนี้เป็นวัน พุธนะครับ ที่ 16 นะครับ กรกฎาคม 2025 นะ วันนี้ก็จะมาเทรดกราฟ NASDAQ 100 กันเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับกราฟครับมีการติด Fair Value Gap นะครับบริเวณนี้นะครับ 15 นาที แล้วก็ Fair Value Gap 1 ชั่วโมงนะครับบริเวณนี้ นะก็คาดว่านะครับคาดว่าถ้าเขาติดตรงนี้ได้ราคาก็จะกลับลงมานะครับ แต่ว่าโอเคกลับตรงมาในที่นี้จะกลับมาลึกแค่ไหนนะครับ เราก็ต้องดูกันอีกทีนะฮะว่าจะลึกแค่ไหนจะแค่นี้ไหม หรือมานี่เลยหรือไปนี่นะครับ เราต้องดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ ซึ่งตอนนี้ครับ liquidity ตัวเดียวนะครับ ที่ยังไม่มีการเก็บนะครับ ก็คือ low London นะ ซึ่งนะครับพอเราดูใน time frame 1ชั่วโมงอาจเป็นการนะครับ ตรงเนี้ย นะมันเป็นการ ลงมา rebalance นะครับ ที่บริเวณนี้นะครับ ที่ gap บริเวณนี้นะครับ ราคาก็มีการผลักดันกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ ทีเนี้ยผมมองว่าถ้าเรามองกันอีกมุมหนึ่งนะฮะเนี่ยมันก็มี fair value gap ตัวนี้นะครับ ถ้ารับอยู่นะ ราคาก็จะกลับลงมาได้ครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ เราก็ต้องดูกันอีกทีนะครับ เพราะว่า ราคามันมีการ sweep liquidity แล้วก็ rebalance ไปอย่างชัดเจน แล้วผลักดันขึ้นไปจน market structure shift นะครับบริเวณนี้ นะครับ ก็อาจจะลงมาได้ยากหน่อยนะ ก็ต้องรอดูว่ารับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ก็รอด้านบนนะครับ มันก็มีตำแหน่งด้านบนให้เราเข้าเทรดอีกนะ ไม่ต้องห่วงครับ มันก็มีนะในบริเวณนี้ นะครับ เป็น BPR ด้วยนะครับ บริเวณนี้นะ ก็ รอดูกันแล้วกันครับนะ ทีนี้เรารอดูไปนะ แต่ว่าถ้าไปถึงตรงนี้ก็ไกล อยู่นะครับ มันก็ไม่ได้ไกลมาก แต่ว่าโอเคมันไปได้แหละ นะครับ เราก็ต้องนั่งดูอีกทีนะ อีกประมาณ 7 นาทีนะครับ ตลาดจะเปิดนะ เราก็นั่งดูกันละกันนะครับ แต่ขาเนี้ยมันก็ต้องถูกแล้วต้องขึ้นไปถูกแล้วครับ เพราะว่ามัน sweep liquidity แล้วก็ rebalance เสร็จแบบสวยงามเลย เพราะว่าตรงเนี้ยนะครับ ผมได้ buy มาเหมือนกันนะครับ แถวแถวนี้นะ ถ้าจะไม่ผิด นะครับ มาปิดแถวแถวนี้นะครับ ได้มาแถวนี้ปิดแถวนี้นะครับ ในเทรดมานะครับ ช่วง ลอนดอนนะครับ เทรดมาอยู่ ได้มาแถวนี้มั้งนะครับ มาปิดแถวนี้ นะครับ เทรดช่วงบ่ายใช้เวลานานเลยออเดอร์นี้นะครับ ใช้เวลาแบบ2-3 ชั่วโมงครับ ว่ากว่าจะ ได้ ครับ ก็วิ่งช้าหน่อย เพราะมัน sweep สวยเลยบริเวณนี้ผมได้แถวนี้มั้งนะครับเนี่ยแถวนี้แหละ แล้วก็ขึ้นไปปิดข้างบนนะครับ ได้มา1ออเดอร์ เดี๋ยว ผมหาก่อนนะครับ เนี่ยนี่นะครับได้มาประมาณนี้ นะเห็นไหมเนี่ยแถวเนี้ยแล้วก็มาปิดนี่แถวนี้เลย นะฮะเนี่ยปิดแถวนี้เลยนะครับก็ใช้เวลาอยู่นะครับ3ชั่วโมงอะออเดอร์นี้ นะครับก็ปล่อยไปเมื่อบ่ายนะครับ พอมีเวลาเข้ามาดูพอดีก็เลยได้เทรดไปเมื่อบ่ายเซตหนึ่งนะครับแต่ทีเนี้ย นะครับส่วนพอร์ตนี้ก็ต้องใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะใน CFD ได้ไปแล้วนะ เรามองว่าเป็น buy มาเพราะว่าดูดี buy สวยไหมล่ะลองมองนะครับภาพเป็นไงนะครับดู time frame 1ชั่วโมงก็สวยเลยนะครับ sweep liquidity ปึ้งนะครับเก็บ liquidity rebalance ผลักดันขึ้นไป displacement ขึ้นไปแรงเลยปักนะครับประมาณนี้นะครับดูใน15นาทีดีกว่าสิ่งที่ผมเห็นนะ นี่ผมเห็นตรงนี้ผมมาเข้าประมาณแถวนี้ผมเห็นตรงแท่งนี้ขึ้นไปปุ๊บนะครับ CSD บวก order block นะครับ sweep ราคาเสร็จ rebalance เสร็จนะครับ15นาทีนะครับผมเห็นตรงนี้เสร็จนะครับสำหรับออเดอร์แรกนะใน1นาทีผมก็เข้ามาเลยนะครับ ราคากลับมาแถวนี้พอดี นะครับลงมา retest อะไรสักอย่างแถวนี้นะครับที่ผมเห็นผมก็เข้าไปเลยนะครับ ถ้าจะไม่ผิดแถวเนี้ยนะครับ แล้ว stop loss อยู่ด้านล่างหน่อยแล้วก็ขึ้นไป นะครับถ้ากลับมาถึง fair value gap ตัวนี้ได้ก็คือไม่ใช่ละนะครับก็ไม่ถึงนะครับมาแค่ fair value gap ตัวนี้นะครับปึ้งแล้วดีดขึ้นไปเลยนะครับ โอเคเทรดตอนกลางวันก็จะใจเย็นหน่อยนะครับ ถ้าแบบ ไม่ค่อยได้ดูเยอะนะครับถ้าดูเยอะก็อาจจะรอเข้าที่แบบแถว retest แถวนี้นะครับประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราอีก5นาทีเดี๋ยวเรามานั่งดูออเดอร์เราก่อนละกันนะ โอเคครับทีเนี้ยนะสิ่งที่ผมมองนะ ตอนนี้นะครับสภาพคล่องด้านบนนะก็คือคิดว่า น่าจะไม่รอดนะบริเวณนี้ โอเคคิดว่าน่าจะโดน นะครับพอมาเห็นภาพ15นาทีเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เราลองดูในเนี่ยมันก็ โอเค15นาทีจริงๆตรงนี้มันมีการ rebalance ไปแล้วนะครับเนี่ย ลงมา rebalance ที่ fair value gap 15นาทีไป นะครับตรงนี้ โอเคเขาก็ rebalance แล้วก็ขึ้นไปต่อนะครับก็ ต้องให้เวลาเขา ได้ขึ้นไปเคลียร์สภาพคล่องก่อน นะครับแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะจากที่ผมดูอ่ะ มันก็มีโอกาสที่จะลงมาเช่นกัน นะครับ มีโอกาสครับในอนาคตนะ ก็ขึ้นไปเคลียร์ equal high ก่อนแล้วกันนะโอเคครับ โอเคก็มีโอกาส โอเคอ่ะ จะลงมาไวขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะแล้วก็รอ แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำสักครู่ครับเดี๋ยวตลาดจะเปิดละ อีก 3 นาทีนะครับ ตลาดจะเปิดละ เดี๋ยว นั่งดูไปเลยนะครับ ช็อตนี้ผมคิดว่าน่าจะขึ้นไป แล้วก็ ถ้าทำทรงกลับตัวชัดเจนหรือเป็นแค่การ sweep ก็น่า sell นะครับ sell ให้เขาลงมาวิ่งวิ่งมาหา fair value gap ด้านล่าง ก็น่าสนใจนะครับ สมมุติว่าขึ้นไป แล้วก็ อาจจะได้ sell ประมาณนี้มั้ง แล้วก็ลงมาประมาณนี้ก็โอเคละ take กำไรสวยละนะครับ รอลุ้นนะครับ โอเคนะฮะมาละ <laughs> มาเก็บบริเวณนี้ของเราแล้วนะครับ อีก 2 นาทีครับตลาดเปิดนะ โอเคครับ 2 นาที 2 นาที มาตรงนี้ลงมาเก็บนะครับ เข้าโซนเก็บไป 1 ตัว ปึ๊กปึ๊ก พอเก็บปุ๊บเนี่ย นะครับแป๊บหนึ่งนะ เก็บปุ๊บก็ดันสร้างแบบนี้ไว้ซะด้วยสิ ก็รอดูแล้วกัน เราบอกแล้วมันต้อง sweep ก่อน sweep แล้วเดี๋ยวว่ากัน นะ ก็ โซนนี้ก็มีโอกาสที่จะลงมาปักลงไป รอครับผมคิดว่านะ คิดว่าอาจจะขึ้นไป sweep ปึ๊กนะครับ ติด order block ร่วงลงมา โอเค ลุ้นกันครับ ราคาวิ่งเป็นคอนโซลเลยนะ ก่อนตลาดเปิด <laughs> 1 นาทีสุดท้ายครับ ไปครับ 30 วิสุดท้ายครับ โอเค มีโอกาสขึ้นด้านบนละ 15 วิสุดท้ายครับ โอเค ผมว่าอาจจะขึ้นไปด้านบนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะ sweep ไหมหรืออะไรเดี๋ยวว่ากันนะครับ 5 วิสุดท้ายครับ มาฮะ ตลาดเปิด โอเค นะครับ ลง นะครับ เดี๋ยวรอดู อันนี้ sweep ล่างนะ คิดว่า หรือไม่ อ๋อ โอเคครับ sweep ล่างนะครับ 1 นาทีเห็นได้ชัดนะครับ มาแล้ว ปล่อยไปก่อนครับ ปล่อยไปก่อน จริงๆ follow buy ได้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอาการแบบนี้นะ โอเค รอดูดีกว่า โอเคครับ สวยละ อย่างเงี้ย 2 วิจบแท่งครับ โอเคครับ คือราคามีการ displacement ลงไปค่อนข้างแรงนะครับ มาแล้วฮะกำไรแล้วฮะ100 กว่าเหรียญแล้วฮะ เดี๋ยวต้องลงไปอีกครับต้องลงไปอีก ต้องลงไปอีกครับ โอเค ต้องลงไปครับ ลงไปครับ โอเคฮะกำไรครับ 200 เหรียญฮะนะครับ ตรงเนี้ยผมเห็นว่า โอเค ราคาตอนแรกเหมือนจะ sweep ด้านล่างนะ แต่ทีเนี้ย time frame 1 นาทีมันปิดแบบนี้นะครับ เป็นการขึ้นไป sweep ราคาด้านบนนะ ตรงนี้ที่ผมตีไว้นะครับ ก็เป็น sweep บนจริงๆเว้ย <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าจะ sweep ล่างนะ พอตรงนี้นะครับ มันเป็น sweep ปุ๊บนะครับ sweep ลงไปเสร็จปุ๊บนะครับ ราคานะครับใน time frame ไอใน ES ก็ sweep ใช่ไหม สิ่งที่ผมเห็นคือตรงนี้ปุ๊บนะ นี่ ตรงนี้ก็มีการผมใช้ว่า MS แล้วกัน โอเค ราคามีการทำแบบนี้ใช่ไหมฮะ เสร็จปุ๊บนะฮะ ก็เราก็เข้าไปเลย sell ที่ตรงนี้นะครับ เป็นการ follow sell จริงๆอ่ะผมจะเข้าตั้งแต่ประมาณแถวนี้แหละ แต่ว่าทีเนี้ยผมรอให้กราฟ 1 นาทีมันปิดนะครับ ผมรอให้กราฟ 1 นาทีมันปิดเนี่ย มันปิด พอมันปิดปุ๊บนะครับ ผมก็เข้า แต่มันจะได้ประมาณแถวนี้ป่ะนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ประมาณแถวนี้แล้วกันนะครับ แล้ว stop loss เราจริงไม่ควรเกินตรงนี้นะครับ ไม่ควรเกิน breaker block ตัวนี้นะครับ โอเคนะ RR ก็วันนี้นะครับ อยู่ประมาณ1ต่อ1นิดๆนะครับ เนี่ยแหละประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ1ต่อ1นิดๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณกี่วิอะ โอ้35วิถึงหรือเปล่าประมาณ30วิด้วยเพราะว่า แท่งนี้อ่ะประมาณ30วิแล้วกันครับเพราะแท่งนี้เราไม่นับนะเราต้องนับแท่งนี้เป็น1นะครับ1 2 3 4 5 6โอเคประมาณ30-35วินะครับในการเทรดออเดอร์นี้นะก็เป็นออเดอร์ที่ sell แบบรวดเร็วฉับไวนะครับแป๊บนึงนะแคปให้นักเรียนดูก่อนนะครับ โอเคเนี่ย มันจะเห็นภาพการ sweep ชัดเจนที่ 1 นาทีนะครับโอเคเห็นไหมครับแต่ตรงนี้มันมี fair value gap การที่เรา take ออกมามันก็ไม่แปลกนะครับ take ออกมาไม่แปลก นะ เนี่ยมันไม่แปลก เนี่ยมันมี fair value gap ที่ผมเห็นไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับติด fair value gap ก็มีการดีดขึ้นไปด้วยนะครับเห็นไหม นะ R อยู่ที่1ต่อ1นิดๆนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับ fair value gap 1 นาที นะ ตอนแรกเหมือนจะ sweep ด้านล่างนะถ้าดูใน time frame 5 วินะครับ เหมือนจะปึ๊กลงมาปึ๊กนะครับตึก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 แต่ทีเนี้ยนะครับ มันเป็นไป sweep บริเวณนี้นะครับที่ผมเห็น แล้วผมเริ่มเห็นการทำทรงเขาคือว่าที่ผมเริ่มเห็นการทำทรงของเขาที่แท่งนี้นะครับแต่ผมรออีก15วิกว่ามันจะปิดแท่งพอปิดแท่งได้ผมก็เข้าไปนะครับประมาณนี้ผมรู้แล้วว่าปิดแท่งได้แน่ๆนะครับช่วงแถวเนี้ย5 4 5วิสุดท้ายของแท่งนะครับผมก็เข้าไปเลยนะครับเพราะผมเห็นแล้วว่า1นาทีมันเป็นอย่างนี้ โอเคเดี๋ยว recap อีกทีแล้วกัน นะครับขอดูก่อน ไปแล้วนะครับ แม่นเหมือนจับวาง ปืดปาดนะครับ <laughs> ลงแล้วนะครับ ลงแล้วลงแล้ว ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าโอเคตรงนี้นะครับใน1ชั่วโมงมันก็มองว่าเป็นการที่เขาติดได้นะครับเพราะว่ามัน market structure shift มาแล้วนะครับนี่ บริเวณนี้ตรงนี้เป็นการ retest ขึ้นไปนะครับเพื่อต้องกลับไปหา fair value gap time frame 1ชั่วโมงเลยนะถ้าเราดูนะครับมันก็ติดจริงๆขึ้นมา retest จริงแล้วเป้าจริงเป้าต่อไปก็อาจจะเป็นด้านล่างนี้นะครับติดแล้วก็ต้องล่วงมาเกิน low London ประมาณนี้แต่เรา take ออกไปแล้วนะครับถ้าใครอยากเทรดต่อนะครับสำหรับ นักเรียนผมก็เดี๋ยวผมหาจังหวะก่อน นะครับก็เข้าได้นะเดี๋ยวผมก็เทรดใน CFD คิดว่ามีโอกาสที่ราคาจะลงไปได้นะ แป๊บหนึ่ง โอเคผมคิดแบบนั้นแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะไวไหมล่ะนะครับตลาดเปิดมาแท่งนี้เอง นะก็นับดูนะครับกี่นาทีเอง5นาทีวิ่งมาขนาดเนี้ย นะครับ แล้วก็ลงมา ถ้าลงมาติดตรงนี้ก็เป็นการ rebalance time frame 15 นาทีแบบครบเซตเลย <laughs> rebalance แบบครบองค์นะแต่ถ้าเขาไปต่อได้หลุดเนี่ยหลุด low นี้ได้มาปิดต่ำกว่า low นี้ได้นะผมคิดว่ายาว ก็ต้องรอดู ครับแต่แป๊บเดียวนะกำไร200เหรียญแล้ว เรา นะครับใช้เวลา30วิกำไร200เหรียญ ไวมากนะครับปื๊ดปาด โอเคครับก็ เทรดด้วยระบบ ICT ทั้งหมดโอเคเดี๋ยวเรามา ไอ้นี่ recap เลยก็ได้ครับคงไม่ได้เทรดแล้ววันนี้คลิปจะได้เร็วๆเนาะจะไม่ต้องตัดเลยนะครับอัดกันมา16นาทีเองตอนนี้โอเคมาได้ recap นะครับก็โอเคครับเราวิเคราะห์ไว้แล้วนะครับว่าจะลงนะครับไปย้อนไปฟังตอนต้นคลิปนะว่าผมเห็นอะไรบ้างนะครับเอาเรามาดูกัน time frame 15 นาทีนะครับตอนนี้กราฟมันมีการ sweep ด้านล่าง sweep ด้านล่างนะครับแล้วก็ลงไป rebalance ด้านล่างแล้วก็ผลักดันขึ้นมานะครับทีเนี้ยนะครับผมมองว่าตอนนี้มันเป็นการ market structure shift นะครับในการที่จะเป็นขาลงนะครับก็เลยมองว่าโอเคตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นมา retest ที่ fair value gap 15 นาทีแล้วก็1ชั่วโมงด้วย1ชั่วโมงก็ market structure shift เช่นกันนะครับบริเวณนี้ ปึ๊กนะปิดได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นการ retest กลับมาที่ fair value gap 1ชั่วโมงแล้วก็15 นาทีเฉยๆผมก็เลยมองว่าถ้าตรงนี้นะครับเป็นการเอาอยู่แล้วทำการ reject หรือว่าเป็นการ sweep ใน low time frame ที่มันชัดเจนอ่ะผมจะ sell นะครับเนี่ยและทีนี้นะครับพอผมเปิด ผมเห็นละพอมาหยุดอยู่ตรงนี้มันหยุดอยู่เป็นชั่วโมงเลยนะ time frame 15 นาทีดูครับกี่แท่งนะครับประมาณชั่วโมงหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับกับการอยู่ตรงนี้นะเพราะฉะนั้น นะฮะสิ่งที่ผมเห็นถัดมาก็คือว่าโอเคเขาเริ่มอยู่แล้วนะครับวิ่งเป็นคอนโซลเล็กๆนะครับใน time frame 1นาทีนะครับทำ equal high ไว้นะครับและทีเนี้ยนะครับสิ่งที่เห็นอีกก็คือว่าพอเวลาตลาดเปิดนะครับราคาก็มีการ sweep บริเวณนี้นะครับอ่ะ สวยๆหน่อยสวยๆหน่อย ราคามีการ sweep นะครับบริเวณนี้นะครับ equal high ตรงนี้นะครับปึ้งนะครับแล้วก็ reject ออกไปเลยนะครับตรงนี้มันเป็น fair value gap 15 นาทีด้วยถือว่าเป็นการ respect zone นะฮะทีนี้ พอ sweep เสร็จปุ๊บ reject แท่งปิดอย่างนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะที่ปิดนะครับผมรอจนแท่งเกือบปิดอ่ะจนมั่นใจแล้วว่าเป็นการ reject ชัดเจนนะเป็นไส้นะครับผมรอใน time frame 15 วิไงนะครับผมดูไอ้นี่ด้วย นะฮะ ES ด้วยทีนี้ผมรอจนปิดชัดเจนนะผมก็ได้เข้าออเดอร์ประมาณแถวนี้นะครับรู้สึกว่าจะประมาณแถวนี้แหละนะครับตอน market structure shift แล้วอะไรประมาณแถวนี้นะประมาณนี้ไม่เกินนี้ นะครับทีนี้พอ market structure shift เสร็จนะครับก็โอเค take profit ก็อยู่ด้านล่างนะครับใช้เวลากดปุ๊บร่วงปั๊บนะกดปุ๊บร่วงปั๊บนะ แบบว่าไม่กลับมาแบบ ให้เราเห็นในแดนลบเลยผมจำได้ที่เราดู ร่วงปุ๊บอันนี้อาจจะขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่ว่าทีเนี้ย ไม่มีแดนลบเลยนะฮะที่ผมดูนะหรือว่าอาจจะมีลบไปกิ๊กๆนึงนะฮะไม่แน่ใจแต่ว่าบวกเลยนะครับภายใน30วิจบกำไรได้ที่200เหรียญเลยครับด้วยการเทรดระบบ ICT ทั้งหมดนะครับสิ่งที่ผมเห็นใน time frame 5วิต่อมาโอเค1วิมีการ sweep ถูกไหมฮะโอเค1วิมีการ sweep ครับ5วิอ่ะเรามาดู5วิเลยนะครับตรงนี้มันติด High Time Frame Key Level อยู่แล้วถูกไหมครับใน1นาทีตรงเนี้ยนะครับก็เป็นการ sweep นะครับใน time frame 5วินาทีสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทีนี้ราคามีการติดนะครับ High Time Frame Key Level ที่สำคัญนะครับขึ้นไป sweep ราคาเสร็จผลักดันลงมานะครับจนเกิด CISD นะครับบวก Order Block แล้วก็ Fair Value Gap Create นะครับแล้วก็ Inversion Create เลยนะครับทำลาย Fair Value Gap ตัวเก่าเพราะฉะนั้นบล็อกคำสั่งของขาลงนะครับที่เราเห็นก็คือชัดเจนแล้วนะครับ Market Structure Shift ด้วยนะครับผมก็รออีกนิดนึง จนชัดเจนแล้วว่าใช่แน่นอนนะครับผมก็เข้าประมาณแถวนี้แหละนะครับผมรู้ว่ามี Market Structure Shift แน่นอนเพราะว่า1นาทีมันจบแบบนี้นะครับ โอเคผมก็เข้าเลยนะครับสิ่งที่ผมเห็นผมกดปึ๊กแล้วก็ร่วงเลยนะครับร่วงทันทีทันใดนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับเดี๋ยวผมคำนวณก่อน ใช้เวลาไม่นานนะครับก็กำไรอยู่ที่นะครับ200เหรียญนะครับในเวลาประมาณ30วินะครับเทรดด้วยระบบ ICT ทั้งหมดวันนี้เรา action order เดียวเราจบเลยแล้วกันนะครับไม่อยากทำเยอะนะเพราะเดี๋ยวจะไปทำอย่างอื่นละนะครับก็ เนี่ยฮะระบบ ICT ทั้งหมดนะที่ผมใช้นะก็เป็นสิ่งที่อยู่ในคอร์สสอนผมทั้งหมดนะครับถ้าสนใจนะครับคอร์สนี้นะครับผมก็มีคอร์สสอนอยู่นะครับคอร์สผมนะครับมูลค่านะครับตอนนี้นะสำหรับโปรโมชั่นสำหรับช่วงนี้นะครับสำหรับ ช่วงที่เป็นโปรโมชั่นพิเศษละกันนะให้ตอนนี้นะอยู่ที่ 3,990 บาทครับสิ่งที่นักเรียนนะครับหรือท่านที่สนใจจะได้ไปจากคอร์สผมนะครับขั้นแรกเลยนะครับ อีบุ๊กครับจำนวน250หน้านะอัปเดตให้ตลอดชีพนะครับแล้วก็ Discord เฉพาะนักเรียนครับกลุ่ม LINE เฉพาะนักเรียนไว้ปรึกษาพูดคุยกับผมโดยตรงหรือว่าแชร์ประสบการณ์ความรู้ผ่านนักเรียนที่เรียนมาด้วยกันในคอร์สนะครับตอนนี้นักเรียนก็ประมาณครึ่งร้อยแล้วนะครับประมาณนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับก็เป็นการแชร์แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารแต่ละวันว่าวันนี้ผมจะเทรดอะไรอย่างวันนี้นะครับผมเทรดอะไรผมก็พิมพ์ไปบอกนักเรียนส่งไปบอกนักเรียนนะครับประมาณนี้ว่าโอเควันนี้ผมจะเข้าแบบนี้เทรดแบบนี้นะ ผมมองแบบนั้นแบบนี้นะถ้าใครเผื่อใครอยากเทรดตามผมหรืออะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะเทรดตามผมเทรดได้แต่ผมอ่ะ ฝึกให้ ว่ายน้ำครับนะครับผมไม่ได้พาว่ายน้ำนะผมฝึกให้ว่ายน้ำเองฝึกให้หายใจเองฝึกให้ทำมาหากินเองนะครับมันจะดีกับนักเรียนหรือทุกท่านในอนาคตผมเชื่อครับไม่มีใครยืมจมูกคนอื่นหายใจได้ไปตลอดชีวิตหรอกถูกไหมครับทุกคนอยากหายใจและลืมตาอ้าปากได้ด้วยตัวเองหรือเทรดได้ด้วยตัวเองมันภูมิใจกว่าแล้วก็มันยั่งยืนมากกว่าถูกไหมในวันนึงถ้าผมไม่ได้เทรดหมายถึงว่าผมนอนผมทำอะไรถ้าท่านอยากเทรดแล้วท่านมีความรู้ท่านก็สามารถเทรดได้นะครับวันนึงผมขี้เกียจผมไปเที่ยวหรืออะไรเงี้ยท่านก็สามารถหาความรู้หรือไอ้พูดผิดท่านก็สามารถหาเงินได้จากการเทรดได้นะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สเรียน ก็นอกจากปรึกษาแล้วก็สำหรับนักเรียนผมนะปรึกษาผมฟรีตลอดชีพนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายหลังจากนั้นรอบเดียวจบ 3,990 จบนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จำนวนเนื้อหาที่เรียนนะครับก็จะมีประมาณ 26 EP รวม EP พิเศษอันนี้ผมอัปเดตให้ตลอดชีพนะครับถ้ามีอะไรที่น่าสนใจนะครับมากกว่านี้นะครับผมมองว่าโอเคน่าสนใจก็ผมก็จะอัปเดตให้ตลอดชีพนะ ตรงนี้ไม่สวยเลยตรงนี้ sweep ซะสวยเลยนะครับถ้าขึ้นก็ไม่สวยเลย <laughs> นะฮะไม่ดีไม่ดี ไม่ดีครับไม่ดี รอเดี๋ยวรอเขาร่วงไปอีก <laughs> ถ้าร่วงนะ อยากให้ร่วงเลยอย่าง sweep นี้ไม่สวย อาจจะขึ้นได้นะครับก็โอเคนะครับสำหรับ EP ที่เรียนมีทั้งหมด 26 EP นะครับใช้เวลาที่เรียนรวมทุกคลิปนะครับประมาณ 20 ชั่วโมงนะครับเนื้อหาตรงนี้ผมอัปเดตให้ตลอดชีพถ้ามีอะไรดีๆผมอัปเดตให้อย่างที่ผมบอกนะครับแล้วก็นักเรียนผมปรึกษาผมฟรีตลอดชีพหลังจากเรียนจบไปจะเข้าใจไม่เข้าใจจะเก่งแล้วหรือไม่เก่งหรือว่ายังไงมาปรึกษาผมได้ฟรีตลอดชีพผมไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มแล้วนะครับรอบเดียวจบนะครับสำหรับโปรโมชั่นสำหรับคอร์สนักเรียนตอนนี้อนาคตผมไม่รู้นะครับแต่ถ้าช่วงนี้ผมให้แบบนี้เลยนะจัดหนักจัดเต็มจัดใหญ่เลยนะเพราะว่าผมอยากให้นักเรียนผมเซตแรกหรือในอนาคตตอนนี้ที่ผมกำลังรับอยู่ผมอยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จ ไปในช่วงนี้เลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมกำลังมีไฟนะผลักดันนักเรียนได้เต็มที่นะครับประมาณนี้เพราะตอนนี้ผมเพิ่งเริ่มทำ YouTube ผมก็อยากให้โอเคYouTube ผมมันมีฐานแฟนคลับฐานนักเรียนแน่นชัดเจนนะครับและนักเรียนผมที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะยิ่งทำให้ YouTube ผมดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะครับผมก็เลยอยากให้นักเรียนผมนะครับ ทุกท่านที่มาเรียนกับผมตอนนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับไม่มากก็น้อยอย่างน้อยนะคอร์สเรียนผม 3,990 ใช่ไหม 4,000 ตีไปนะครับมาเรียนกับผมไปผมกล้าพูดผมการันตีเลยว่า ท่านจะต้องทำเงิน วันละ30เหรียญอย่างต่ำได้แน่นอนครับนะครับหลังจากท่านเรียนจบไปท่านสามารถทำเงินวันละ30เหรียญได้แน่นอนนะครับไม่ต้องใช้ทุนมากไม่เกิน100เหรียญเงี้ยท่านสามารถทำเงิน30เหรียญได้สบายๆเลยนะครับ ในทุกๆวันเทรดนะครับไม่เกิน2อาทิตย์หรือ1เดือนนะครับผมคิดว่านะทุกท่านจะได้เงินคืนจากค่าคอร์สผมแน่นอนครับและสิ่งที่หลังจากท่านได้เงินคืนนะครับและจากค่าคอร์สผมนะสิ่งที่ท่านได้คืออะไรครับกำไรล้วนๆถูกไหมครับหลังจากนั้นน่ะต้นทุนคืนไปแล้วนะครับ ความรู้ที่ติดตัวของท่านคือกำไรล้วนๆและท่านสามารถทำอย่างนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆแน่นอนนะครับเพราะนักเรียนผมนะก็สามารถทำกำไรวันละ หลักหมื่นหลักแสนได้เลยนะมีนักเรียนท่านหนึ่งทำกำไรวันละ 300,000 นะครับเดือนเราเป็นล้านก็มีนะครับนักเรียนท่านอื่นเอาไปสอบกองทุน3วันผ่านก็มีครับหรือนะครับบางท่านนะครับเทรดทำกำไรอย่างเมื่อคืนประมาณเที่ยงคืนกว่ามีนักเรียนผมส่งให้กำไรมาให้ผมดูอยู่ประมาณ400เหรียญนะฮะเดี๋ยวผมดูก่อน นะครับอ๋อมันอยู่อันนั้นมันอยู่ใน Facebook ครับผมไม่ได้ล็อกอิน Facebook ไว้ นะครับส่งส่วนตัวมาให้ผมอยู่อย่างวันนี้นะครับก็มีนักเรียนผมทำกำไรนะครับ short แบบนี้ไปนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับนักเรียนผมทำกำไรไปนะเนี่ยอันนี้คือนักเรียนในกลุ่มนะครับ ประมาณนี้นะฮะเนี่ยนักเรียนผมส่งกำไรมาให้กันตลอดนะครับเนี่ย นะฮะเนี่ยวิธีการอ่านกราฟนักเรียนนะครับเทรดกันไปอะไรเงี้ยครับส่งมาให้ผมดูตลอดนะครับประมาณนี้ ก็อย่างอันนี้ก็เมื่อวานนะครับของนักเรียนทำกำไร 1,800 กว่าเหรียญนะครับของนักเรียนนะครับอันนี้น้องฟุกนะครับเนี่ยกลุ่มวงเล็บนักเรียนเห็นไหมฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT ของผมนะครับผมตั้งใจทำมากๆครับก็อยากให้ทุกท่านได้ทดลองนะครับเปิดใจดูนะฮะ ตอนนี้ใน CFD ผมก็ปิดไปแล้วนะครับกำไรมาอีกนิดหน่อยนะชิวๆเลยนะฮะ <laughs> โอเคครับ ก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคอร์สเรียนระบบ ICT ผมเชื่อว่าถ้าท่านมาเรียนกับผมนะไม่ว่าท่านจะเคยเรียนที่ไหนมารับรองท่านจะเปิดโลกมากกว่าเดิมแน่นอนถ้าเรียนกับผมเพราะผมเป็นโค้ชที่ไม่กักวิชาครับให้ก็คือให้เต็มที่เพราะผมมาตรงเนี้ยเพื่อที่จะสร้างฐานแฟนคลับสร้างฐานลูกศิษย์ของผมเพื่อที่จะสร้างความน่าเชื่อถือในช่อง YouTube ของผมเพราะผมอยากทำ YouTube ผมอยากมีจุดยืนในตรงนี้ครับผมอยากเป็นโค้ชระดับต้นๆของประเทศนะ <laughs> โอเคครับผมแค่พูดความเพ้อฝันของผมให้ฟังเฉยๆ <laughs> passion passion ครับ ทุกคนทำอะไรต้องมี passion ถูกไหมฮะก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT นะคลิปนี้จะได้ไม่นานนะตอนนี้25นาทีแล้วว่าไม่นานไม่นานจะครึ่งชั่วโมงแล้วครับก็ ออเดอร์นี้ก็อย่างที่ผม recap ไปก็ลองไปฟังดูนะครับก็1นาทีมีการ sweep แล้วก็ reject ชัดเจนนะครับปุ๊บนะครับลงมาดูใน 5 วินะครับผมพูดสั้นๆนะ CSD บวก Order Block Fair Value Gap Create แล้วก็ Inversion Create นะครับบล็อกคำสั่งขาลงเกิดขึ้นครบครับMarket Structure Shift ด้วยนะแล้วก็เป็นการติด Fair Value Gap 15 นาที แล้วก็ 1 ชั่วโมงบริเวณนี้ reject ลงมาเสร็จนะครับผมรอแท่ง 1 นาทีปิดจนเกือบปิดเสร็จอ่ะผมกดเลยปึ้งนะครับได้ราคานี้มานะครับแล้วก็ใช้เวลาหลังจากนั้นอีก 30 วิครับกำไร 200 เหรียญนะครับด้วยระบบ ICT นะครับตึงๆครับตึงๆตึงๆนะครับประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอร์สเรียนระบบ ICT นะผมตั้งใจทำมากๆนะครับก็แล้วก็อย่าลืมนะครับติดตามผมทั้ง 4 ช่องทางการติดตามนะไม่ว่าจะเป็นครับ YouTube ครับ TikTok ครับ Facebook ครับ IG ครับนะครับติดตามไว้ทั้ง 4 ช่องทางนะพวกFacebook Fanpage นะครับTikTok นะครับแล้วก็ IG นะติดตามไว้เลยผมอาจจะมีคอนเทนต์ดีๆให้นะแล้วก็ YouTube ด้วยอย่าลืมนะครับติดตามไว้ผมจะมีคอนเทนต์ดีๆให้หรืออนาคตอาจจะมีโปรโมชั่นดีๆนะครับโปรโมชั่นดีๆพวกนี้จะเฉพาะสำหรับผู้ที่ติดตามผมเท่านั้นตรงนี้ผมว่าโดน นะครับตรงนี้ผมว่าโดนไหม อ๋อโดนไปแล้วนะครับโอเค นะครับ เดี๋ยวนะ ไม่แน่นะอาจจะโดนอีกนะ rebalance อาจจะขึ้นมาโดนตรงนี้ได้นะมาละ นะครับ โอเคนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคอร์สเรียนระบบ ICT แล้วก็อย่าลืมติดตามนะติดตามผม4ช่องทางนะเป็นกำลังใจสำคัญผมอยากให้ผมทำอะไรนะเม้นไว้เลยนะครับคอมเมนต์ไว้เลยใต้คลิปนะอยากให้ผมทำอะไรนะครับเกี่ยวกับคลิปอะไรพวกนี้เม้นไว้เลยนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะขึ้นมาด้านบนจริงๆด้วยนะครับ โอเคนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์นะผมเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับติดตามผมหน่อยนะกด sub กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปว่าอยากให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะถ้าอันไหนที่ผมทำได้ผมจะทำนะอย่าง ผมอ่านมามีคนอยากให้ผมสอน ICT เบื้องต้นนะอันเนี้ยผมพูดตรงเลยนะครับผมแนะนำเลยให้มาเรียนผมคอร์สผมสอนหมดตั้งแต่พื้นฐานนะครับยันนำไปใช้ได้เลยนะคอร์สพวกเนี้ย คลิปพวกนี้มันจะอยู่ภายในคอร์สผมทำละมันอยู่ภายในคอร์สนักเรียนผมมาเรียนไปเปิดโลกกันหลายท่านแล้วนะฮะถ้า เข้ามาในกลุ่มเนี่ยลองถามเลยว่าใครเข้ามาเรียนกับผมแล้วเปิดโลกบ้างเป็นยังไงคอร์สผมอะไรแบบนี้นะฮะประมาณนี้นะครับถ้าผมแม่นไม่แม่นก็ลองดูคลิปผมอื่นอื่นๆแล้วกันผมพูดทุกอย่างก่อนที่มันจะเกิดนะครับอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างแต่ว่า win rate มันก็อยู่ที่ 8-90% เลยในการพูดที่ว่าเนี่ยอย่างตรงนี้ผมบอกอนาคตเดี๋ยวมันต้องขึ้นมาแน่สมมตินะถ้าเราไม่ได้คิดอะไรนะครับแล้วเราเข้าตอนที่เขาลงไป retest นะครับแล้วเขา reject ขึ้นมาแล้วเข้าตรงนี้นะครับ อ่ะเนี่ย RR 1 ต่อ 2 สบายๆนะครับเนี่ย take profit ที่ตรงเนี้ยนะครับแค่นั้นนะผมพูดว่าเขาจะมาเก็บตรงนี้ถูกไหมนะครับแล้วเราก็ปล่อยไปนะสบายๆนะครับผมพูดเนี่ยผมเพิ่งพูดเมื่อกี้นะครับตรงนี้ผมบอกว่า sweep สวยเลยนะครับแต่ว่าทีนี้ มันก็ไม่ได้สวยมากผมก็ยังปล่อยผมยังเทรด sell ในCFD ผมเลยนะครับแต่ตรงเนี้ยถ้าสมมติใครเชื่อก็เข้าไป แล้ว sweep เก็บเล่นสั้นๆก็ได้นะปึ้งปึ้งออกตรงนี้จบ นะประมาณนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันก็ติดตามผมไว้แล้วกันนะครับผมเชื่อว่าคอร์สผมดีแน่นอนครับเพราะผมทำด้วยใจแล้วก็ไม่กักนะครับไม่ได้คิดว่าโอ้ยจะต้องมาขายคอร์สซับซ้อนขาย1เสร็จขาย2ขาย3ขาย4ต่อนะครับไม่ใช่นะผมขายเซตเดียวจบนะครับสำหรับตอนนี้นะสำหรับเฉพาะตอนนี้นะครับเพราะตอนนี้ผมช่วงทำช่วงแรกอนาคตผมอาจจะเล่นตัวเยอะกว่านี้นะครับราคาคอร์สขึ้นไปแน่นอนผมกล้าพูดว่าตอนเนี้ย ลูกศิษย์ผมเซตแรกๆเริ่มเทรดทำกำไรประสบความสำเร็จได้วันละเยอะๆแล้วนะครับถ้าลูกศิษย์ผมแบบแน่นๆแน่นๆเยอะราคาอนาคตราคาคอร์สผมขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าการันตีด้วยผลงานของนักเรียนครับไม่ได้การันตีด้วยอะไรเลยนะครับคอร์สดีไม่ดีโรงเรียนสอนดีไม่ดีนะครับดูที่ผลงานของนักเรียนอย่างโรงเรียนมัธยมเนี่ยเขาว่าดีไม่ดียังวัดกันที่ผลงานของนักเรียนไปสอบเข้ามหาลัยได้ที่ไหนที่ไหนเลยถูกไหมครับอันนี้ก็วัดกันที่ผลงานของนักเรียนผมเช่นกันนะครับประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะอย่าลืมติดตามนะครับ YouTube ผมกด sub คอมเมนต์นะครับไลค์แชร์ให้ผมนะครับประมาณนี้ก็ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ดีกว่าครับก็สรุปสั้นๆอีกทีนึงนะครับ เทรดนะครับใน time frame 5วินะครับ30วิครับกำไร200เหรียญนะครับด้วยระบบ ICT นะครับวันนี้ก็คงพอเท่านี้ด้วยครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับกด sub ให้ผมด้วยสวัสดีครับ